สวัสดีครับสวัสดีกันอีกหนึ่งครั้งนะครับสวัสดีกันอีกหนึ่งคลิปนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับปังปุริเย่นะครับตัวรูดของเรานะครับ มานะครับ ก่อนที่จะเข้าไปรับชมรับฟังนะครับในรายละเอียดในเนื้อหานะครับในสาระสำคัญของคลิปนี้นะครับผมก็ต้องมีคำเตือนย้ำคำเตือนนะครับก่อนทุกครั้งเลยนะครับว่า <coughs> ให้รับชมรับฟังนะครับ เพื่อความบันเทิงหรือเพื่อความมงคลเพราะว่าเป็นตัวเลขนำโชค นะครับการพนันเนี่ยเป็นสิ่งผิดกฎหมายนะครับและก็ทางช่องเราไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกประเภท นะครับ ทางช่องศรัทธาปาฏิหาริย์ไม่มีกลุ่มไลน์ไม่มีไลน์แอดไม่มีการแนบลิงก์ใดๆทั้งสิ้น นะครับผมเนาะตัวเลขเป็นเลขมงคลนะครับการวิเคราะห์ก็เป็นความคิดเห็นส่วนบุคคลนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้เป็นการวิเคราะห์นะครับเลขมงคลสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายของประเทศ พี่น้องทางสปป.ลาวหรือที่เรียกว่าลาวพัฒนานั่นเอง นะครับ ที่ลาวอะไรต่างๆที่มีนามสกุลไปต่างๆเนี่ย ไม่ใช่นะครับอันนี้ก็คือลาวพัฒนาที่ออกโดยนะครับ และวิสาหกิจเนาะของรัฐบาลนั่นเองนะครับ นะครับ สำหรับวันนี้นะฮะตัวเด่นมานะครับตัวรูดมาอีกแล้วนะครับมีที่ไหนครับดูผลครับ870 607 07 ออก3วันติด จริงไม่จริงครับผมมีประวัติ307 704 607 7ล้อมไม่หมดเลยนี่ทั้งหัวทั้งท้าย07อีกแล้วครับ3วันติด นะครับ <laughs> นะครับเอามาดูสมาชิกตั้งแต่ระดับต้นครับดูที่โพสต์ชุมชนผมโพสต์ให้เลข0นะครับเลข0ครับ เสียดายเหมือนกัน ผมก็ไม่คิดนะว่าจะมี7มาอีกครั้งเห็นไหมผม คือมันอดไม่ได้ก็ต้องเอา7มาติดสักหน่อยแต่ผมไม่ได้ประกบ07ให้ เพราะว่ามันมา2วันแล้วไงครับเนี่ยวันนี้ใครจะไปคิดแล้วมันจะมาอีก นะครับ ใครจะไปคิดว่าจะมาอีกอย่างว่าครับตัวเด่นมาศูนย์นี้ก็สมาชิกก็โอเคแล้วพิมพ์กันมาให้กำลังใจกันก็สุดยอดแล้วนะครับผมก็ดีใจนะครับ <coughs> แล้วถ้าใครได้บอกเอ้ยไม่ใช่ถ้าใครได้บอก แล้วถ้าใครฟังนะครับจำได้ไหมครับ ถ้าไม่เชื่อนะครับไปย้อนดูคลิปก่อนได้นะผมบอกว่ามันเหมือนจะออกตัวเก่า ผมก็คาราเบลเลย04 07ไหม มันออก07ทุกคน แหมอ่ะทีนี้มาดูตัวเด่นตัวดับก่อนตัวดับเลขดับก่อน เลขดับนะครับดับ หลักละ2ตัวนะครับใครไม่ชอบเลขดับก็ผ่านนะครับไม่ต้องบอกว่าไม่ต้องบอก ผมว่าไม่ต้องทำนะครับผมก็ทำ ตามสิทธิ์ของผมที่ผมจะทำนะครับท่านก็ชอบท่านก็ดูนะครับถ้าท่านไม่ชอบท่านก็ไม่ต้องดูตามสิทธิ์ของท่านได้เช่นกันเนาะนะครับผม หลักพันครับ8กับ9นะครับหมายเลข0ดับอยู่2ตัวหลักร้อยครับ2 3 4หมายเลข6หลัก10ครับ หลุด1ตัวครับ เลข0หลักสุดท้ายครับ8กับ9หลักหน่วยครับดับ8กับ9ครับออกเลข7ตัวเด่นครับเด้งปลื้อประหับเลยครับฟึ่มฟึ่มฟึ่ม นะครับ4 2 8มาเลข8ตัวนี้ นะครับที่แน่ๆครับมันสะใจตรงที่เลข0นี่แหละนะครับผมว่าแล้วจะออกตัวเดิมทำไมไม่ออก04ไปออก07ทำไม นะครับ เสียดายเหมือนกันนะครับก็โอเคนะครับสำหรับพี่น้องทางสปป.ลาวนะครับก็ได้พิมพ์เข้ามานะครับเขาบอกว่าเป็นคนลาวนะครับพี่น้องทางนู้นนะครับเขาก็ได้พิมพ์มาว่าออกเหมือนเดิมนะครับก็โอเคจะได้ไม่ต้องลังเลจะได้ไม่ต้องสงสัยไม่ใช่ลังเลจะได้ไม่ต้องสงสัยเนาะว่าออกไม่ออก ทีนี้มาดูกันวันต่อไปนะครับเป็นวันพุธนะครับผม <coughs> วันพุธเนี่ยเป็นวันที่22มาดูกันนะครับ แล้วขอบพระคุณนะครับสำหรับผู้ที่ส่ง ปุ่มขอบคุณนะครับปุ่มขอบคุณนะครับ แล้วก็ผู้ที่เป็นสมาชิกก็มีหลายระดับก็ลองดูระดับก่อนก็ได้นะครับ เลขดับนะครับหลักพัน หลักร้อย หลักสิบ และหลักหน่วย <coughs> เมื่อกี้แล้วหลุดหลักสิบเนาะนะครับมาดูหลักพันกันต่อ หลักพันครับดับตัวเดิม89ครับ หลักร้อยครับมาดูหลักร้อย0 1 2นะครับ มาดูหลักสิบหลักสิบงวดที่แล้วหลุดตัวที่2นะครับ ไม่น่าเลยนะฮะ1 2ครับ มีหลักหน่วยนี่แหละยังแบบ โอ้โหดับยาวมากนะครับ หลักหน่วยเนี่ยดับยาวจนน่ากลัว <laughs> อ่ะ89อีกครับหลักหน่วย หลักหน่วยนี่ดับน่ากลัวมากนะครับยังไม่เคยหลุดเลยนะครับสำหรับหลักหน่วยนะครับจนขึ้นเล่มใหม่แล้วนะครับ เนี่ย วันนี้ดับตัวเดิมนะครับหลักหน่วย <coughs> เอาอีกแล้วทุกคน ฮะทุกคน มันจะมาตัวเดิม <laughs> เฮ้ยทุกคนนะครับทุกท่าน นะครับดูเลขเด่นแล้วนะครับ ดูเลขเด่นแล้วนะครับ ขออนุญาตนะฮะ มาไม่มาไม่รู้นะครับน่ากลัวมากนะครับสำหรับ วันที่22นะครับ เด่นจริงๆนะครับ ไม่ใช่ว่าเขียนเอากล้ามไม่ใช่นะ <laughs> เด่นจริงครับเด่นจริง เอาไม่ใช่70 7 0 9มีอีกตัวหนึ่ง มันจะออกตัวเดิมจริงเหรอไม่รู้นะครับ แต่วนอยู่ตัวเดิมครับคอยดูนะครับถ้าไม่เชื่อผมนะ <coughs> 4ครับ70 97 47 90 40เหลืออะไรอีก94เนาะ49ผมขอกันตัวหนึ่งได้ไหม43 <coughs> 3ตัวก็จะเป็น 097 ที่ออก 07 <laughs> ฮามากนะครับ 904 4 9 7 7 0 3 เอาละ ว่ากันไปนะครับ ผมว่าจะมีตัวเดิมอะนะครับผมไม่รู้ว่ามัน ผมคิดว่ามันน่าจะมีตัวเดิมน่ะ0กับ7เนี่ยนะครับแต่7แรงนะครับออก07อีกก็เป็นพระเจ้าช่วยอีกแหละวันที่4ไม่รู้นะครับอะไรก็เป็นไปได้3วันยังมาได้เลยนะครับเนี่ยโอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยขอให้โชคดีทุกทุกคนทุกท่านนะครับเฮงๆปังๆเป็นกำลังใจกันนะครับสวัสดีครับ